เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ การติดเชื้อในกระแสเลือด หลายๆ คนคงเคยได้ยินนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยในการที่เรานำเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดมาพูดคุยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ การที่เรานำเรื่องนี้มาพูดคุยเนี่ยก็เนื่องจากว่าคุณนาธานโอมานนะครับได้เสียชีวิตลงจากการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้กันนะครับว่าภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมันคืออะไร มีลักษณะอาการรวมถึงวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับครับก็นับว่าเป็นข่าวที่สุดช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้มีการเผยแพร่ข่าวการเสียชีวิตของคุณนาธานโอมานนะครับ อดีตศิลปินชื่อดังในวัยเพียง 45 ปี หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร เนื่องจากอาการป่วยด้วยโรคโลหิตจาง และมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับครับสำหรับภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ หลายๆ คนก็คงจะเคยได้ยิน ซึ่งการติดเชื้อจะเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของร่างกาย เชื้อดังกล่าวนะครับ ก็ได้แก่เชื้อจุลชีพต่างๆ เช่น เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อที่อวัยวะของร่างกาย สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแพทย์ได้อธิบายถึงภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ว่าเมื่อมีการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการติดเชื้อ หรือต่อพิษของเชื้อโรค ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นทั่วบริเวณของร่างกาย หากมีความรุนแรงมาก อาจพัฒนาไปสู่ภาวะช็อก และทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายเนี่ยล้มเหลว แล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ จึงจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับ ขณะที่เชื้อโรคเนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นทางผิวหนัง ทางเดินหายใจ ทางเดินปัสสาวะ ทางเดินอาหาร หรือทางบาดแผล โดยเฉพาะในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอเนี่ยเชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย โดยจะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดมีอยู่ด้วยกัน 3 ปัจจัยนะครับ 1. ความเจ็บป่วยเมื่อร่างกายอ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำ ก็จะทำให้ไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 2. ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคตับแข็ง เนื่องจากตับจะเป็นตัวกรองเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย เมื่อตับไม่สามารถทำงานได้ เชื้อโรคก็จะสามารถผ่านเข้าไปในกระแสเลือดได้ง่ายขึ้น หรือเป็นโรคเบาหวาน เนื่องจากภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ในผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะทำให้มีการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ที่มีหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรคเสียไป นอกจากนี้ในเด็กเล็กและในผู้สูงอายุจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดได้มากกว่าคนหนุ่มสาว แม้ว่าไม่มีโรคประจำตัวก็ตาม เนื่องจากมีภูมิต้านทานต่ำนะครับ และ 3 สาเหตุอื่นๆ เช่น การรักษาผู้ป่วยโดยการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ เข้าสู่ร่างกายผู้ป่วย ได้แก่การสวนทวาร การสวนปัสสาวะ และการใช้สายสวนหลอดเลือด ที่ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น สำหรับลักษณะอาการของการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะ 1 ก็คืออาการเฉพาะที่เป็นเฉพาะอวัยวะที่ติดเชื้อ เช่น หากมีอาการไอและเจ็บหน้าอก เมื่อหายใจ อาจพบว่ามีการติดเชื้อที่ปอดหรือเยื่อหุ้มปอด หรือมีอาการปวดหลังและปัสสาวะบ่อย แสดงว่าอาจเกิดจากการติดเชื้อที่กรวยไตเป็นต้น 2. อาการแสดงทางผิวหนัง เกิดจากการที่เชื้อโรคหรือพิษของเชื้อโรคที่อยู่ในกระแสเลือด กระจายมาสู่บริเวณผิวหนังทำให้เกิดรอยขึ้นที่บริเวณผิวหนัง ซึ่งในบางรอยนั้นอาจจะมีลักษณะที่ไม่จำเพาะ อย่างเช่นเป็นตุ่มหนองธรรมดา และในบางรอยนั้นมีลักษณะจำเพาะที่สามารถบอกได้ถึงชนิดของเชื้อ 3. อาการที่เกิดจากการที่ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการติดเชื้อ หรือเป็นกลุ่มอาการตอบสนองต่อการอักเสบทั่วร่างกาย เช่น มีไข้สูงกว่า 38 องศาเซลเซียส ในบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการหนาวสั่นร่วมด้วย มีชีพจรเต้นเร็วขึ้นเกิน 90 ครั้งต่อนาที และหายใจเร็วเกิน 20 ครั้งต่อนาทีเป็นต้น สำหรับการรักษาอาการติดเชื้อในกระแสเลือด แพทย์จะวินิจฉัยจากลักษณะและอาการของผู้ป่วยเป็นลำดับแรกนะครับ จากนั้นจะทำการเจาะเลือดและตรวจสิ่งคัดหลั่งจากอวัยวะ ที่สงสัยว่ามีการติดเชื้อด้วยการเพาะหาเชื้อ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 3-5 วัน แต่เนื่องจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นภาวะฉุกเฉิน แพทย์จึงต้องอาศัยการวินิจฉัยเบื้องต้น และเลือกใช้ยาต้านจุลชีพที่ครอบคลุมเชื้อไว้ก่อน ซึ่งหากผู้ป่วยได้รับยาต้านจุลชีพ หรือยาปฏิชีวนะที่ตรงกับเชื้อในช่วง 1-2 ชั่วโมงแรก ผู้ป่วยจะมีอาการรอดชีวิตสูงมากนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยหากได้รับยาที่ไม่ตรงกับเชื้อ หรือได้รับยาช้าเกินไป ก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากขึ้น เช่นกัน เมื่อได้รับยาต้านจุลชีพแล้ว แพทย์จะทำการรักษาแบบประคับประคองไปพร้อมๆกัน เช่น ถ้ามีภาวะไตวาย ก็ทำการฟอกไต ถ้าผู้ป่วยหายใจเองไม่ได้ก็จะมีการให้ออกซิเจน หรือการใช้เครื่องช่วยหายใจ หรือถ้าผู้ป่วยมีภาวะซีด ก็จะมีการให้เลือดโดยพิจารณาตามลักษณะอาการของผู้ป่วยนะครับสำหรับวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด หากทราบว่าตัวเองเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงที่จะติดเชื้อ หรือติดเชื้อแล้วจะมีอาการรุนแรง สิ่งแรกก็คือเราจะต้องรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ รวมทั้งรักษาโรคประจำตัวที่เป็นความเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อในกระแสเลือด เช่น ผู้ที่ป่วยเบาหวานก็ควรควบคุมระดับน้ำตาลให้ดี ดูแลในเรื่องของอาหาร การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ รวมทั้งรักษาสุขอนามัย กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ หากมีอาการไข้สูง หนาวสั่น หรือมีอาการซึมหายใจเร็วผิดปกติ หรือพบความผิดปกติที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ให้รีบมาพบแพทย์ และควรหลีกเลี่ยงการไปยังสถานที่ที่มีเชื้อโรคเยอะ สถานที่แออัด มีการระบายอากาศไม่ดีนะครับและนี่ก็คือในเรื่องของภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ในเรื่องของลักษณะอาการสาเหตุต่างๆนะครับ และก็วิธีการป้องกันรักษานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ